สูตรทำน้ำซาวข้าวกับเกลือ เป็นสูตรที่เหมาะกับพืชตระกูลปาล์มมะพร้าว อินทผลัม และพืชตระกูลส้ม วิธีทำดังนี้ค่ะ ใส่น้ำตาลทรายแดง 3 ช้อนโต๊ะ ลงไปผสมกับน้ำซาวข้าว 1.2 ลิตร ใส่เกลือลงไป 1 ช้อนชา จากนั้นเทนมเปรี้ยวครึ่งขวดลงไปผสม ปิดฝาขวดให้แน่นแล้วกลับขวดไปมาเพื่อให้ส่วนผสมละลายเข้ากันได้ดี เสร็จแล้วก็คลายฝาขวดออกให้หลวมเล็กน้อย เพื่อลดแรงดันแก๊สที่จะเกิดขึ้น หมักทิ้งไว้ในที่ร่มอย่างน้อย 7 วันค่ะ ค่อยนำไปใช้ โดยใช้ในอัตราส่วน 20 ml ต่อน้ำ 10 ลิตร ใช้ฉีดพ่นทางใบหรือราดลดลงดินสัปดาห์ละครั้ง ควรใช้สลับกับน้ำหมักหรือปุ๋ยอินทรีย์ชนิดอื่นๆด้วยนะคะ เพราะค่อนข้างมีฤทธิ์เป็นกรดค่ะ ติดตามคลิปเต็มของเราได้ในเพจ Facebook ไร่รวยสุขวิถีพอเพียง ช่อง YouTube Tucky Teacher ค่ะ